แต่แมงลักนี่ ชนะเลิศทุกคนค่ะ นี่ แมงลักงามมากเลยดู งามงามผักบุ้งยังไม่เก็บทีเดียวคือ เอาให้เพื่อนกลับบ้านนะทุกคน มะระจีนปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ติดลูกแล้วนะ อากาศดีแล้ววันนี้ลิลลี่ฮะ นู่นแดดออก เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะ ฮะ ฮะ แม่ไม่ต้องได้รดน้ำผักเลย จะพาทุกคนชมผักวันนี้สวนผักทั้งสวน สวัสดีค่ะ เอาไปไหนล่ะลินลี่ มาสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีในสวนค่ะทุกคนวันนี้แดดออก โอ้ย เอาเป็นอย่างติดหัวคุณเอง อ๋อ <laughs> กิบ <laughs> โอ้ยจะแม่นเนาะ เดี๋ยวจะพาชมผักนะคะทุกคน โอ้ปวดคอ ปวดตรงเนี้ย ปวดตรงแบบ เนี่ยต้นคอเนี่ยทุกคนมันแบบหันบ่ได้แหมวันก่อนเนาะพาเพื่อนทำกับข้าวข้างนอกแล้วมันหนาวนะคะ ลมมันปลิวพัดผ่านตรงแบบสันหลังตรงนี้มันเลยแบบ ปวดเลยอะยังไม่ได้พาชมสวนผักเลยเนาะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปติดต่อกันเลยทุกคนมีแต่ธุระเยอะแยะ แต่ผักปีนี้มันแบบรู้สึกช้ามากเลยนะ ปกติเนี่ยพริกมันติดเม็ดแบบว่าเยอะแล้วนะ ดูมันยัง กำลังเพิ่งเป็นดอกเองอะขนาดเพาะเร็วนะเนี่ย นี่มีอยู่ต้นสองต้นมั้งที่แบบติดเม็ดแล้วเนี่ย อากาศแบบร้อนนานนะ แต่ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่แมงลักนี่ ชนะเลิศทุกคนค่ะ นี่ แมงลักงามมากเลยดู งามงาม หอมฟุ้งเลยเป็นพุ่มงาม จากต้นเล็กๆที่เคยถ่ายให้ดูนะทุกคน ต้นเล็กๆนะคะ งามเป็นพุ่มนะมีอยู่สองแปลงโน่นแปลงตรงโน้นสามสิ ตรงโน้นมันเหลือเนาะก็เลยเอาไปลงนะคะ ดู งามเลย อันนี้คุณหนิงปลูกคั่นด้วยพริกนะทุกคน อันถึงมาเป็นโหระพานะคะ ทุกปีก็จะปลูกคั่นด้วยพริกแบบนี้แหละ มันก็กลิ่นมันไม่ติดกันนะ เราไม่ได้มาปลูกติดกันกับแมงลักแบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวสักพักพริกก็โต พริกตรงนี้โตเร็วกว่าตรงนู้นที่เอาลงแรกๆอีกนะคะ นี่ โหระพาก็เริ่มงามเลย โหระพาจากต้นเล็กๆดู แต่กิ่งงามแล้วค่ะนู่นนะ นี่โหระพาเยอรมัน บาซิลิคุม โอ้วันนี้แดดร้อนดีจัง นู่น คือลงกระถางก็มีเยอะเลยนะ แล้วกระถางก็หมดแล้วนะคะ นี่ก็มะเขือเปราะ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น กำลังบางต้นติดลูกแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยต้นใหญ่เลย มะเขือคางกบ ใหญ่ คางกบน้อย กบเอฟกบ มะเขือเขียวลายก็มีนะคะ นี่ก็มาลงในกระถางพวกมะเขือเปราะ หลากหลาย สุกินีต้นนี้แบบใหญ่มากแล้วก็ปลูกตรงนี้ได้รับแดดแล้วก็ดินร่วนซุยดีนะคะต้นมันจะงามแบบนี้เลย มาฮือมาแล้วก็ดก นี่ก็มะเขือเปราะ มีหยาดทิพย์มีคางกบ มี มะเขือไข่เต่าขาวก็มีนะคะนู่นมะเขือเทศเห็นไหมที่พาปลูกโตแล้วสุกินีดกมากเลยต้นเนี้ยโอ้โหเป็น10 ลูก ทางนู้นไปเก็บแล้วมันลูกใหญ่แล้วไปเก็บทางนู้นก่อนลูกใหญ่แล้วนู่นนะ ปล่อยไว้มันลูกใหญ่เลยโอ้ย บิดเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยว แป๊บนึง ขอบิดก่อน โอ้โห ครัว โอ้โห ปีนี้ปลูก2 สายพันธุ์ สีเขียวกับสีเขียวลายขาว นี่มีอีก2 3นู่น 4ไอ้ต้นลูกนั้นก็โตแล้วเนี่ยนะมะเขือเทศค่ะดู กำลังติดลูกดก ดกมากเลย นี่ โอ้ยจะได้มาตัดใบผูกแมงลักอีกมุมนึงค่ะนี่ เห็นไหม โน่นมะเขือเปราะ ป๊าป้ามาแล้วอันน่ะ ป๊าป้ามานะลูกฮะ คุกป๊าป้าเนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย สักพักพ่อปู่มาทุกคน ก็เลยนั่งคุยยาวก็เลยเก็บไปสุกี้นี้นะคะก็เลยเอาให้พ่อปู่ไปด้วยนะคะก็เลยบอกแตงกวาก็มีนะบ้านพ่อปู่ก็ปลูกนะคะแต่ว่ามันไม่ได้โตงามว่างั้นมันไม่ติด ผลเยอะเลยนิ้งเอ้ย คุณหญิงแบบต้นนั้นนะดกมากเลย ผักบุ้งยังไม่เก็บทีเดียวคือ เอาให้เพื่อนกลับบ้านนะทุกคน แต่มันแบบต้นมันแบบมาเจอหนาวเจอแบบมันไม่งามเลยอะปีนี้มันจะไปงามตรงนู้นอะมันงามช้ามากเลยนะเดี๋ยวสักพักมันจะแบบค่อยๆโตนะนี่เพราะว่า ปลูกมาหลายปีมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ผักบุ้งแก้วนะ เดี๋ยวจะมาตัดมันบ้างละตัดไปผัดดีกว่า ผักนี่คือลงเพิ่มใหม่นะทุกคนผักชีลาวปลูกก่อนหน้านี้แบบไม่งามเลยโดนมดกัดกินนะทุกคนอันนี้มาลงใหม่นะคะนี่ ได้สองอาทิตย์กว่าแล้วนี่ นี่ก็เอามาลงเอาพริกมาลงตรงนี้ด้วยนะคะ นู่นไปดูฟักแมวฟักแมวปลูกปีแรกนะทุกคน คือ FC จากทางตอนใต้นะคะของเยอรมันส่งฟักแมวมาให้นะคะ5 ลูกเนี่ย นี่มันกำลังจะติดดอก สิได้กินมาเนาะจะได้กินไหมฟักแมว นี่ปลูกอยู่2ต้นนะอันนี้ ต้นนี้นึกว่าตายแล้วนะคะ มันดันขึ้นมาเขียวๆมันเพิ่งจะเลื้อยมานี่ มาดูว่าจะได้กินฟักแมวไหมนะทุกคนแตงกวาก็งามค่ะต้น อันนี้ปลูกอยู่5ต้นนี่ดก ดกมากเลยนี่ดก ดกมันเต็มอยู่ อุ้ยนอนอยู่อีกนู่นนะ เต็มอยู่นะแตงกวาทั้งนั้นเลย กวกอันนี้ฟักทองนะคะ มีฟักแฟงเลยนะ ไม่รู้มันจะโตให้ไหมนะโอ้ยต้องมาแบบกำจัดวัชพืชดูตะไคร้กำลังเป็นกองามค่ะทุกคน ตรงนี้ก็มาลงมะเขือเพิ่มนะคะเพราะว่าที่มันว่างแล้วเนาะ ตะไคร้กำลังแตกกองามเลย มะระจีนปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ติดลูกแล้วนะ ติดลูกอย่างเชื่องช้า สิได้กลิ่นอยู่แล้วค่ะ <laughs> ปลูกตรงโล่งเลยนะคะนี่ เลื้อยงามโอ้ยอะ รอชมแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ช่วงเวลาหน้าร้อนอันแสนสั้นโอ้แอปเปิลก็ดกเต็มต้น เดี๋ยวสักหน่อยก็เป็นช่วงเวลาของ พลัมนะคะก็รอค่อยมาเก็บกันเนาะ พืชผักก็ดูแลกันไป ปีนี้แบบเป็นอะไรที่พริกคุณเองมันโตช้าอย่างเชื่องช้ามากเลย อาจจะร้อนนานก็ได้นะไม่แน่ ดูทานตะวันสวยๆยามเย็นทานตะวันสีเหลืองค่ะ อันนี้จะเหลืองเข้มนะเห็นไหม ไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอไปลงผักให้มันหมดซะก่อนนะคะมันเต็มเลยยังเหลือในกระถางน้อยๆอยู่เยอะเลยก็สงสารมันเนาะก็เลยแบบอยากลงให้มันเต็มสวนไม่รู้จะเอาไว้ลงตรงไหนแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อมาเก็บผักในสวนกัน ปีนี้อาจจะแบบเป็นอะไรช้าๆเนาะกับพืชผักเนาะทุกคนก็มาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะมีความสุขมากมายขอบคุณที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany มีความสุขมากๆค่ะ ปวดข้อ บ๊ายบาย